สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ไก่น้อยมีอะไรมาโชว์อีกแล้วนะจ๊ะ ตริ้ง มาลุ้นกันจ้าว่าเป็นอะไร หาเงินได้ก็ มีแต่สั่งของกินค่ะทุกคน มีอะไรเอ่ย ตะละเต้นเต้น อะไรที่เหม็นๆ นี้ไก่น้อยชอบมากจ้า สตอค่ะ แล้วก็ ตะละลิงติงติง ทุเรียน ห่อหมกอะ แล้วก็ห่อหมกค่ะทุกคน ห่อหมกอร่อยมาก สามอย่างนี้ 150 ยูโรค่ะ ทุเรียน แต่ทุเรียนลูกใหญ่ น่าจะเกือบ 3 โลค่ะทุกคน 150 ยูโร ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000 เนาะ เราไม่ต้องคิดราคาเงินไทยค่ะ แต่ถ้าเราคิดราคาเงินไทยก็คือ ไม่ได้กินแล้วก็เสียดาย เพราะฉะนั้นก็คือ อยากกินอะไรก็กินก่อนค่ะ กินให้อิ่ม อิ่มแล้วค่อยเก็บกันทีหลัง <laughs> คนอื่นอ่ะเขากินนิดเดียวเขาเก็บเยอะๆ ค่ะ แต่ไก่น้อยกินจนอิ่มแล้วค่อยเก็บค่ะ <laughs> ไม่มีเงินเก็บเหมือนเขาแล้วค่ะทุกคน เพราะกินเก่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาปอกให้ดูนะคะ ว่าทุเรียนลูกนี้ได้เยอะหรือเปล่านะจ๊ะ ทุกคนจ๋า เละตุ้มเป๊ะ <laughs> ผ่าไม่เป็น ครั้งแรกในชีวิตจ้า ทุกคนจ้า โอ้ย เสียดายจังเลยดูสิ เละดีแต่ไม่เอาเลือดออกมาด้วยค่ะทุกคน ดูค่ะ มันได้เยอะอยู่นะถ้าแกะเป็นน่ะ เพราะว่าลูกนี้น่ะ เกือบ 3 โลค่ะ ดูค่ะทุกคน เวลาเขาแกะขาย เขาแกะง่ายง่าย มีดชึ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 ด แล้วทำไมเราทำแล้วทำไม่ได้อ่ะ แต่มันหวาน เนื้อกำลังกินเลยค่ะทุกคน รอบหน้า เอาใหม่ค่ะ ต้องดู ต้องเรียนรู้ก่อน ไม่มีใครเป็นเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นงานถนัดใครถนัดมัน ซื้อเป็นลูกดีกว่าเป็นแพ็คเนาะ เป็นที่เขาแกะ แต่มันหมดแล้วล่ะค่ะเนี่ย มีดก็คมอยู่นะ แต่มันเราปาดไม่ถูกร่องมัน ถ้ากลับเมืองไทยไปเปลี่ยนอาชีพขายทุเรียน ลูกค้าด่าตายค่ะทุกคน ไม่ผ่าน มีใครอยากกินไหมคะ <laughs> อันนี้มันทุเรียนอะไรเอ่ย <laughs> แต่มันอร่อยนะทุกคน แต่มันก็อร่อย ถึงมันจะเละนะมันก็อร่อยค่ะ ทุเรียน ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะ กินทุกวันค่ะ ซื้อกินทุกวันที่พัทยาเนาะ พัทยาภูเก็ต ไก่น้อยซื้อกินทุกวันค่ะ มาอยู่นี่ก็ยังตามล่าอยู่เหมือนเดิม เหนื่อยทำงาน เราก็กินค่ะทุกคน กินอิ่ม เราก็มีแรงสู้งานเนาะ ไม่ใช่ว่าทำแต่งานเก็บแต่เงิน ไม่ยอมซื้อไม่ยอมควัก อันนี้ไม่ใช่สไตล์ไก่น้อยค่ะ ไก่น้อยกินเหมือนหมู อยู่เหมือนหมา <laughs> กินเก่งค่ะ คือได้มันเละ มันไม่ได้เละค่ะ ทำเละเอง ผ่าไม่เป็น 6,000 บาทค่ะทุกคน <laughs> 6,000 บาทก็ได้มา ทุเรียน 3 โล อะไรนะ สตอ 1 กิโล แล้วก็ห่อหมก ได้สามอย่างค่ะ ก็ถ้าถามว่าแพงไหม เขาก็ต้องคิดค่าขนส่งเขาเลยค่ะทุกคน แม่ค้าเขาก็เอามาขายเขาก็เอากำไรเนาะ เราก็ไม่ว่ากันค่ะ ใครๆก็อยากได้เงินอยากได้กำไร เราอยากกินแพงแค่ไหนเราก็ต้องซื้อกินค่ะ กินแล้วเราก็สุขภาพแข็งแรง มีแรงสู้งาน สวัสดีนะจ๊ะทุกคน กินทุเรียนแล้วก็ไปนอน พรุ่งนี้เช้าก็สู้งานต่อจ้า เย้